ตอนนี้เราก็จะไปซื้อลอดช่องวัดเจษของแท้ original เลยนะคะ original จริง
อยู่ตรงวัดเจษเลย
ๆ อยู่หน้าวัดเจษเลยนะคะ
วัดเจษ
ไหนอ๋อที่เห็นหลังคาวัดนี่ก็คือวัดเจษเลยนะคะนี่ก็คือลอดช่องหน้าวัดเจษนะคะ ลอดช่องวัดเจษนะคะนี่ original ต้นฉบับอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลงไปซื้อกันค่ะ นี่นะคะถุงละหกสิบห้าบาทสองก็คือหนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดขนาดสี่ร้อยกรัมราคาหกสิบห้าบาทคือแบบสดๆเลยใหม่ๆสดๆเดี๋ยวเราไปชิมกันที่บ้านนะคะเดี๋ยวเรามารีวิวให้ฟังลอดช่องวัดเจษที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะค่ะ สดๆใหม่ๆแบบนี้เลย เขาแถมอันนี้มาด้วยนะคะนี่ น้ำกะทิลอดช่องนะคะคนนี้ ว้าว อืม ค่ะ เย็นๆเลยค่ะฉ่ำๆเพราะน้ำน้ำตาลสดมันค่อนข้างจะเข้มเนาะ เห็นไหมคะ มันก็แบบไม่ได้ไม่ได้แบบข้นมากเนาะน้ำตาล แต่มันอร่อยเลยโอเคค่ะบ๊ายบาย